บอกว่าถ้าสมมติว่าฉีดไปอีกมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ อันนี้คือแบบฟองเยอะ ฟืบ โอ้ยหอม หอมแล้วก็นี่ละเอียดมากนะคะ ชอบมาก ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ bubble bath นะคะ ที่ซื้อมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นของ ของอะไรไม่แน่ใจ แต่ว่าหน้าขวดเขียนว่า Sunday Rain Time Out Bubble Bath นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นแตงโมเนาะ แตงโมปุ๊บ อันนี้ลองใส่ไปแล้วนิดนึงนะคะ จะลองดูว่ามันมีฟองหรือเปล่า ขึ้นมาจริงๆค่ะ ขึ้นมาเยอะมาก แบบใส่ไป เอ่อ จากเต็มขวดนะคะ ก็ใส่ไปประมาณเท่านี้นะคะ อ่ะ ที่เหลือไป เพราะว่าอ่างเราค่อนข้างที่จะ กว้าง นิดนึงเนาะ อือฮึ ทีนี้ เขาก็บอกว่า นี่ ก็จะมีวิธีใช้ แกะแล้วก็ใส่ลงไปเลย เอามือคนๆแล้วก็คนเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ เทน้ำลงไป มันก็จะทำให้เป็นฟอง อือฮึ ก็ รีวิวนะคะ ก็คือ กลิ่นก็คือกลิ่นแตงโมเลยค่ะ เปิด เปิดฝาออกมาแล้วก็เทลงไป ถึงจะใส่นิดเดียวก็ยังได้กลิ่นแตงโมอยู่นะคะ แล้วก็ฟองขึ้นดีมาก หอมหอมหอมค่ะ ถ้าใครที่ชอบแตงโมก็ ถูกใจเลย อืม อันนี้ก็จะมีวิธีใช้ค่ะ อืม เขาก็บอกว่าเทผลิตภัณฑ์ปริมาณ สองถึงสาม ฝาลงในอ่างน้ำ ใช้มือตีจนเกิดฟอง นำตัวลงแช่ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด อืม โอเค อันนี้เราก็จะมาตีฟองให้ดูอีกนะคะ ไม่ใช่ตีฟองสิ เติมน้ำเนาะ เพราะว่าเราใส่น้ำไปแค่ นิดนึงของอ่าง แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ลงไปเพื่อกวน ทีนี้เราก็จะ เปิดฝักบัวเพื่อให้น้ำมันเป็นฝอยๆ อ่า เพื่อให้ฟองมันขึ้น อันนี้ก็ฟอง เยอะมากเลยนะ <laughs> ขึ้นเร็วมาก อือฮึ นี่ หอมมาก หอมกลิ่นแตงโม หอมหอม นี่นะคะ ปึ๊บ อืม โชว์ สวยถูกใจนะคะ อ่า อันนี้เราก็เห็นมันวางคู่กันเราก็เลยหยิบมานะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวขัดผิว อือฮึ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาลองใช้กันวันนี้ เดี๋ยวจะมาตีฟองต่อนะคะ โอเค โดยรวมก็ถูกใจค่ะ หอม สบู่หอมๆ